สวัสดีครับจูเบจูเบคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับ ก็คลิปนี้หัวข้อของเราก็คือ Force Gunner เนี่ยมันเหมาะกับสายฟรีสายฟาร์มสายงบน้อยไหม มันเหมาะเอาไปฟาร์มไหม เดี๋ยวเรามาบอกกัน ก็ก่อนอื่นผมทำของให้มันอยู่ในระดับใกล้เคียงกับของแจกของ quest เวลหนึ่งร้อยนะครับ จะเป็นของ จี เก้า บวกแปดเนาะและเป็นของเขียว ซึ่งผมก็พยายามทำ status แล้วบวกให้มันสิบเพื่อให้ status ป้องกันเนี่ยมันใกล้เคียงกับของแจกมากที่สุดแหละ item ที่ใส่ก็ให้ใกล้เคียงของแจกมากที่สุด ออฟนี่ก็เอาแบบว่าผมนับนับมาให้มันรวมๆแล้วมันใกล้เคียงที่สุดแล้วนะ อะไรประมาณนี้ เพื่อประดงประดับก็จะหน้าผมบัง ก็เป็นเพื่อแค่แหวนบวกหนึ่งไม่ได้เป็นแหวนบวกสองแหวน critical บวกหนึ่งอะไรเงี้ย โอเค หลังจากนี้เราก็มาอธิบายกัน ก่อนอื่นเลย Force Gunner มันจะดีตรงไหน ตรงที่หนึ่งครับ มันเป็นอาชีพเวทเนาะ มันยิงไกล แล้วก็สามารถไปปล่อยฟาร์ม map ที่ยอดฮิตกันได้ อย่างเช่น อ่า Fort Luna เพื่อตัวพวกเนี้ย อ่า ก็แบบปล่อย bot ยิงไป อ่าผมตั้งเอาไว้ปึ๊บ ก็คือปล่อย bot ยิงหาบัตรดันไปเรื่อยๆ แล้วเวลามันมี gauge แล้วก็ปล่อยให้มันยิง auto อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมอ่ะมันปรับเป็น auto ได้นะ โดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันอันเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ใช้อัตโนมัตินะ พอกดค้างเลื่อนขึ้น มันมีลูกศรวนๆเนี่ยคือใช้อัตโนมัติและเวลามี gauge อีกอันหนึ่งก็คือกดค้างเลื่อนลงก็จะหยุดใช้อัตโนมัตินั่นเอง อ่ามันก็จะใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็ปล่อยฟาร์มไปไว้ทั้งคืนนั่นเอง ใส่ของดูดเลือดเอาไว้อะไรอย่างนี้ ซื้อเลือดตุนไว้ให้ดี ต่อมา มันเหมาะเอาไปฟาร์มดันเจ็ดสิบโอ้ผมลืมไอ้นี่ แต่ก่อนอื่นผมจะบอกว่ามันเหมาะกับฟาร์มดันแค่สองดันนะครับสำหรับคนงบน้อยนะ ก็คือดันห้าสิบห้า Lake Induct แล้วก็ดันเจ็ดสิบ Luna Station ก็คือเหมาะกับการวิ่งจบเรื่อยๆ วิ่งจบเรื่อยๆ เน้นของเอามา แต่ว่าดันตัวดัน Lake Induct เนี่ย บัตรดันมันจะค่อนข้างแพง ถ้าอิงจากตลอดที่ผ่านมานะครับ จะมี Luna Station เนี่ยเป็นดันที่ลงแล้วไม่มีวันขาดทุนนั่นเอง เนื่องด้วยที่ว่าหนึ่งถ้าเกิดเราเล่นมือนะครับ ถ้าเราเล่นมือนะอ่ะถ้าเกิดเนี่ยเดี๋ยวกด auto ผมจะให้ดูว่ามันเดินไปยังไงเอาปิดก่อน เติม gauge ไว้แป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดเรากด auto ที่ระบบมีให้เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันเดินเลยกล่อง แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เล่นมือ เราจะสามารถเก็บกล่องเล็กๆน้อยๆตามทางเนี้ยได้ มันก็จะมีของฟ้าไม่ก็หินตีบวกหินออฟนะครับ มาให้เรานั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ทำให้เราคุ้มทุนหรือกำไรได้มากกว่าเดิม แต่ถ้าการที่เราจะปล่อยไปเรื่อยๆเฉยๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆ ว่ามีกล่องอยู่ตรงไหนบ้างเผื่อใครไม่รู้ แล้วก็เวลาเพิ่ม buff ติดตัวของสายไหนที่มันมี buff หมู่หรือ buff อะไรก็สามารถกดเอามาใส่ อ่าคีย์ลัดได้นะครับ ช่องลัดตรงเนี้ย แล้วก็กดทำการติ๊กเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะใช้ auto เรื่อยๆ เวลา buff หมดก็ใช้ auto แล้วก็จะมีกล่องหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ หลังจากฆ่าบอสตัวแรกมา ปิงปิงก็จะมีของตกออกมา ซึ่งของที่ตกพวกเนี้ยมันก็ สามารถเอาไปขายได้หมดนะ ถ้าเกิดเป็นของสองรูนี่ยิ่งขายได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเอาไป craft ของนะครับ เอาไป craft เป็นอาวุธ craft นั่นเอง เก็บแต้มขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ฆ่ามันไปก่อน กล่องต่อไปนะครับ กล่องที่สามจะเป็นกล่องที่อยู่บริเวณตรงนี้นะ หลังจากฆ่าบอส ตัวที่สองจะอยู่ตรงนี้ เผื่อใครไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเรากด auto เนี่ย มันมันจะไม่ มันจะไม่มาเก็บกล่องพวกนี้ให้เรานะ เนี่ยถ้ากด auto คนเนี้ย มันจะไม่มาเก็บกล่องให้ ก็เลือกเอาว่าเราจะเป็นสายที่ปล่อยไปเรื่อยๆ หรือเป็นสายที่เล่นเองกับมือแบบมี ไอ ดี เดียว แต่แบบเป็นงบน้อยก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ แต่เราก็น่าจะเบื่อน่าเบื่อหน่อย เพราะว่าไปดันสูงไม่ได้ ถ้าเล่นฟอสกันแล้วไม่มีงบ แล้วก็จะมีกล่องหนึ่งแอบอยู่ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดกด auto ของ ของเกมมาให้เนี่ย มันจะแบบว่า ผ่านเลยไปหมดเลยอะ เดี๋ยวผมกดอันนี้ละกัน มันจะได้จบไวๆ อันนี้เป็นช่วง ซี พี ที นะ ใช้ยาไปให้หมด รวยครับ รวย โอเค หลังจากฆ่าเสร็จแล้วก็ตีกล่อง อันนี้ยกเลิกไว้ อ่ะ ต่อมาพอเดินไปถึงเรื่อยๆ ก็เป็นจุดสำคัญแล้ว จะถึงเสางัวแล้ว แล้วก่อน ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มันจะมีอีกกล่องหนึ่งอีก เนี่ย โคตรเยอะ บอกเลยกล่องด้านเนี้ย แต่บางครั้งมันก็เกลือไม่ได้แล้ว มันเป็นเหมือนกล่องแถมอ่ะ มันก็เลยดูแบบไม่ได้อะไรเลย มา ต่อมาเป็นตรงเสางัว ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งก็คือ ดันเนี้ยเสางัวมันจะเกิดเรื่อยๆ แล้วเราสามารถปล่อย auto farm ได้ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นฟอสกันเนี่ย มันจะแบบว่าโคตรที่จะแบบ โอ พี ในการฟาร์มตรงนี้ การลงหนึ่งรอบเราสามารถลงได้จนครบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมให้ดู เราเดินมาอยู่ตรงกลาง ตรงกลางเสางัวใช่ไหม แล้วเราก็กด auto ไว้ แล้วเดี๋ยวเรารอดูตอนเคลียร์มอนไปหมดนะ แล้วเดี๋ยวมันยิงเสาอ่ะ มันจะยิง ถ้าสายอื่นสายตีใกล้เพื่อฟอร์ชิล กาเดเตอร์แล้วพวกเนี้ย มันจะตีได้แค่เสาเดียวไง แต่ถ้าเกิดเป็นฟอร์สกันเนี่ย ด้วยความที่มันเป็น อ่า ฮีโร่ตีไกลใช่ไหม ฮีโร่ว่ะ <laughs> เป็นสายอาชีพตีไกลใช่ไหม มันจะยิงแบบว่าโดนสองสามเสา สองสามเสาไปในตัวทีเดียวอ่ะ แล้ว มอนมันเกิดเยอะ ก็เท่ากับว่า ได้ของ drop เยอะขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไปไม่ไปต่ออันนี้นี่กด auto ไว้ นี่เนี่ยเนี่ยมันยิงมันเนี่ยแตกไปสามเสาอ่ะมอนเกิดมา มอนเกิดมาแล้วก็ยิงต่อรัวๆรัวๆรัวๆแล้วมอนในดันเจ็ดสิบไอ้สามวัวตรงเนี้ยมัน drop ของตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น แต่มันต้องใช้ drop rate นะครับใช้ drop rate นะถ้าหากใครสนใจแบบว่าเปิดคูณเปิดเปิดอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในถั่ว แล้วก็ไปดูเอาว่า item ไหนเพิ่ม drop rate เนี่ยมันจะเขียนเนี่ย drop rate เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะ ก็จะใช้เปอร์เซ็นต์ drop ตรงนี้มันก็จะมีทั้งแผ่นธาตุเลเวลสาม ผ้าคลุม จี แปด อ่าผ้าคลุมอันเนี้ย จี แปด ถ้าได้เป็นพวก fighter เสกเงี้ยก็จะแพงหน่อย แล้วก็ เพื่อชุดขั้น จี เจ็ด จี หก จี เจ็ด เงี้ยย่อยย่อยย่อยได้เศษตรงนี้ไหนวะ ได้เศษพวกนี้เอาไปขายได้เนี่ยเศษเศษระดับ medium เนี่ยเก็บเยอะๆก็เหมือนเอาไปขายเป็นเงิน M เนาะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็พอแบบ มันตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเกรดเต็มเดี๋ยวมันก็ ใช้ battle สองเองปล่อยไว้เงี้ยได้เรื่อยๆทั้งวันโดยที่เราไม่ต้องดูเลย แต่ถ้าเราจะปล่อยไว้ตรงเสางัวเนี่ยเราก็ดูทุกๆครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันไปไหนไกลไม่ได้นะ แบบคนของน้อยอ่ะคือตายเลยเดี๋ยวผมจะไปให้ดู ด้วยการไปลงดันแปดห้า <coughs> ขนาดกด battle สองอยู่อะตายอย่างเครียด นี่แค่ดันแปดห้านะของทำแบบว่า ก็คิดดูว่ามันก็บวกบวกสิบแล้วนะ จี แปด บวกสิบแล้วอะ ตรงนี้มันยังไม่ตายหรอก เดี๋ยวมันไปตายตรง ของ จี แปด บวกสิบนี่ก็ประมาณของแจกเลเวลร้อยคิดเอาผมเอาแบบว่าคนไม่ทำของเพิ่มเลยอะเออคือสไตล์นี้เลยอะแบบฟรีจ๋าๆหยวนเหยินไม่ซื้อฟอร์ดลูนเอ้ยฟอร์ดอะไรวะ ลูน่าสเตชันคือคำตอบสุดท้ายครับ สำหรับอาชีพฟอร์ดการสายฟรีนะแต่สายเติมก็ไปได้ทุกที่อะมันโหดเหมือนกันทุกสายเลยเกมนี้ เนี่ยเดี๋ยวขนาดแปลง Battle Mode อยู่แล้วเดี๋ยวแบบ เข้าเข้าไปตี monster เป็นหมูได้นะตายห่าเดี๋ยวดู แปลกแปลก แปลกแปลกดูดิ ยังเครียดตายห่าแหวก กดออก นี่แหละคือข้อเสียของมัน แล้วเราแต่ว่าถ้าเกิดบอทตาม map เนี่ยไม่เกิน undead เก้าเนี่ยผมคิดว่า Forge Gun ก็ได้นะสำหรับคนไม่ทำของเนี่ย ก็คือก็ตีเข้าอยู่ อ่ะเดี๋ยวดูเอาติดบล็อกสองรอบเลยปะโถเอ้ยติดคีย์ให้โชว์สักหน่อยโอ้โหติดบล็อกสามรอบติดบล็อกสี่รอบ อือยังตายอ่ะ ดูดิ แต่ต้องหาหาจุดยืนดีอาจอาจจะโอเคหน่อย คือแบบมันเป็นอาชีพที่เหมาะกับฟาร์มแค่ดันเจ็ดสิบอะ ถ้าเกิดไม่ทำของนะถ้าทำของก็ไปได้หมดเหมือนกัน เออตีแบบไม่โดน เนี่ยติดคีย์ก็ตายไวหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะกับอาชีพฟอร์ดกันเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก็พอจะทำให้ตัดสินใจได้เนาะว่าเล่นฟอร์ดกันดีไหม ว่าใครเป็นแบบสายงบน้อยเนี่ย แต่ถ้าสายงบเยอะยังไงมันก็เล่นได้สายเนาะเดี๋ยวอันว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ